สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับพฤหัสบดีสี่โมงครึ่งพบกับผมนะครับรายการยอดเชฟไทยท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้สองเมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเมนูแรกนะครับปลากระบอกกะปิผักขยงฟังแล้วเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับสามอย่างเนี่ยดูแล้วมันแต่เป็นวัตถุดิบที่เป็นไทยๆจริงๆนะครับกะปิเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำแกงร้อนๆสดกันคือต้มปลากระบอกกับผักขยงใส่กะปิโอ้โหฟังแล้วรู้สึกเออมันได้ความเป็นไทยนะครับได้ความเป็นบ้านๆแต่ว่าท่านผู้ชมลองทำตามดูนะครับแล้วก็อีกเมนูครับเป็นเมนูที่สองครับก็เป็นปลาเหมือนกันนะครับผมเลือกปลาทรายแดงซึ่งบ้านเราเนี่ยหาได้ง่ายเลยครับปลาทรายแดงกับเต้าหู้ทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยน้ำพริกเผานะครับตามชมกันดูนะครับเมนูปลาปลาสุขภาพแต่ว่าเราไปหาปลาสดๆกันในตลาดก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวนอกจากปลาแล้วเราไปดูผักขยงด้วยแล้วก็มีกะปิด้วยเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
อะไรดีคะ
ปลากระบอกให้หน่อยสักสามตัวเนื้อตึงๆหน่อยนะ
โอเคทุกตัวเลย
ทุกตัวแข็งปึ๊กเลย
กระดูกเลย
ขอดเกล็ดให้หน่อยเลย สะดวกดี เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ร้อยหกสิบบาท
ท่านผู้ชมครับปลาเต็มไปหมดเลยมีหลายอย่างมากเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อปลากระบอกเนี่ยครับ ไปทำ ต้มปลากระบอกกันกับผักขยงครับ สดปิ๊งเลยตัวใสแข็งเลยนะ ตัวพอดีเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับ <laughs> ผักขยงมีป่ะ ไม่มี ข้างหน้าซ้ายมือนะ มีผักขยงมั้งป่ะ
อ่ามีสิคะนั่นนั่นนั่น นี่แหละผักกระแยง
อ๋อโอ้โหได้แล้วครับผักขยง
อ่ะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
จ้า
อืม โอเค ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปตลาดไปเลือกซื้อปลากระบอกมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็มาอยู่ในครัวแล้วครับปลากระบอกถูกทำโดยผ่าท้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาเหงื่อออกเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอาปลากระบอกเนี่ย ตลาดทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับเวลาเราซื้อมาเราก็บอกเขาเลยว่าอยากจะทำยังไงนะครับเราก็ นี่ มาแล่แบบนี้ท่านผู้ชมครับ แล่ แล่ขาดอย่างนี้เราเขาขอดเกล็ดเรียบร้อยด้วยเราก็แล่ขาดแบบนี้เลยได้ อืม หัวกระดูกเนี่ยเราทำเป็น น้ำสต๊อกกันครับ ผมทำอย่างนี้ไว้ก่อน ปลากระบอกนี่มีไซส์ใหญ่ก็มีนะครับเล็กก็มีแต่ถ้าอย่างนี้ผมเลือกปลากระบอกไซส์นี้เพราะว่าเราต้องการเนื้อ นะครับที่เป็นค่อนข้างที่จะ ไม่ใหญ่มากเพราะใหญ่มากจะมันเยอะนะครับเนื้อก็จะมันเยอะ ผมก็เลือกเฉพาะ เรียกว่าไซส์พอดีพอดีขนาดนี้ครับตัวนึงประมาณสักสามขีดสามขีดครึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาแล่ เอาเนื้ออย่างเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะ เราได้แล้วนะครับเนื้อ ปลาของเรา ใครชอบกระดูก ก็เนื้อติดกระดูกท่านผู้ชมก็ผ่าเป็นท่อนๆได้เลยนะครับ ผ่าเนื้อปลาเป็นท่อนๆหั่นตรงๆลงไปขวางอย่างนี้ได้เลยแต่ผมเนี่ยเอาแต่เนื้อเนื้อแบบนี้ผมก็จะแต่งตรงนี้ด้วย แต่งช่วงท้องที่เป็นกระดูกออกด้วยนะครับ เอาละครับผมก็จะหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆเฉพาะพอคำนี่แหละครับเนื้อปลาจะใสมากเลยท่านผู้ชมเวลาเราดูปลากระบอกแบบนี้เนี่ยตาใส เกล็ดครบนะครับตาใสเกล็ดครบเกล็ดครบก็หมายความว่าเกล็ดทั้งหมดที่อยู่ในตัวปลาเนี่ย ต้องมีครบหมดเลยนะครับแล้วก็เกล็ดไม่หลุดนะครับเพราะว่าปลาใหม่เนี่ยเกล็ดเขาจะติดตัวแข็งมากแล้วเนื้อนี่ต้องใสอย่างนี้คลิกนะครับพอลงมีดไปแล้วนี่ เนื้อใสมากๆเลยนะครับ เอาละปลาแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วเก็บนะครับซื้อสดจากตลาดดีที่สุดแต่ถ้าต้องการเก็บอย่างที่บอกครับแยกกระดูกออกไปซะเอาแต่เนื้อที่ไม่โดนน้ำเก็บใส่ถุง แล้วใส่ตู้ก็จะอยู่ได้สัก สองสาม วันครับอ้าวผักขะแยงเห็นอยู่ผักขะแยงแล้วที่บอกว่านี่แหละพอใส่ไปแล้วเนี่ยกลิ่นเฉพาะของเขาเลยนะครับจะคู่กับปลากระบอกต้มเนี่ยแหละครับใส่พริกหน่อยแล้วก็ทำคล้ายกับต้มส้มแต่ว่ามีผักขะแยงนี้ลงไปด้วยอร่อยมากเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ตอนนี้เนี่ย ผมขอเวลาผมไปล้างกระดูกปลาล้างเนื้อปลาหน่อยแล้วก็เรากลับมาดูน้ำพริกของต้มปลากับ ผักขะแยงกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราไป เรียกน้ำย่อยกับอาหารเหนือข้าวซอยกันก่อนนะครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
หากนักชิมท่านใดติดใจในรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของอาหารเหนือ ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านก๋วยเตี๋ยว สิบสอง ปันนา ร้านอาหารเหนือขวัญใจชาวสีลมซอยสามที่ยกต้นตำรับความอร่อยมาจากเชียงราย รับรู้ถึงรสชาติความเป็นอาหารเหนือกับขนมจีนน้ำเงี้ยว ใส่หมูสับและดอกงิ้วมาในชาม บ่งบอกได้ถึงความเป็นต้นตำรับได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะตักไปตรงส่วนไหนของจาน ก็รู้สึกถึงรสชาติของเนื้อปลา เพราะขนมจีนน้ำยาปลาช่อนของทางร้าน ใส่เนื้อปลาช่อนลงไปแบบจัดเต็มจริงๆ หลายๆคนอาจยังไม่คุ้นหูกับเมนู ข้าวกันจิ้นกันเท่าไหร่ แต่สำหรับชาวเหนือแล้ว เมนูนี้ถือเป็นอาหารขึ้นชื่อเลยก็ว่าได้ อร่อยจนต้องยอม ยืนต่อแถวกันยาวเหยียดกับเมนูยอดฮิตอย่างข้าวซอยไก่ ที่ทางร้านพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน เริ่มจากลวกเส้นข้าวซอยพอสุก ตามด้วยไก่ชิ้นโตแล้วเติมน้ำแกง ใส่บะหมี่กรอบตามลงไปโรยต้นหอมเล็กน้อย สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วหวาน แค่นี้ก็ทำให้อาหารเหนือของทางร้าน อร่อยเหนือคำบรรยาย นอกเหนือจากความอร่อยแล้ว หากใครมีผลิตภัณฑ์อยู่ในมืออย่าลืมรีบส่งรหัสมาลุ้นทอง ตอนนี้เขาแจกทองอาทิตย์ละล้าน หมดเขตสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้แล้วนะครับ